มือไม้ไม้มันแข็งเย็นมือขนาดเบิ้ง ขอโทษขออภัยในภาพเด้อพี่น้องมันมันได้ซ้ำนี่ล่ะ อุ้ยหมูเจ้าเบิ้ง ปาด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเจอเจอกันต่อนะคะพ่อแม่พี่น้องบันที่นี่สิพาหมูเจ้ามาเบิ้งความอลังการงานสร้างสิค่อยๆเลื่อนกล่องขึ้นไปให้เจ้าเบิ้งเด้อมันสิสัตว์บ่น้อ เห็นบ่จ้า เห็นอะไรไหมมุนน่ะเต็มขอนอยู่นะเห็นบ่จ้าพุ่นน่ะพี่น้องหมูเจ้าเห็นบ่ ฮะเห็นบ่ล่ะนั่นน่ะ ดำๆอยู่นั่นคือเห็ดนางรมเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องจ๋าไปบ่เว้ามากทำเพลงพาพี่น้องเก็บเลยจ้ะจะสิได้ซอยว่ามันเก็บดอกซอยเอาพ่อแม่พี่น้องหลายคักหลายเนี่ย โอ้ยกล่องท่านนี่มันคอยสัตว์นี่นี่เห็นบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะหมูเจ้าเบิ้งหมูเจ้าเบิ้งไปคอยสิตั้งกล้องได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องสิพาหมูเจ้าตั้งกล้องเก็บได้บัดนี้พุ่นน่ะเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยสอยตั้งกล้องสอยนะจ๊ะ มาปฏิบัติการเลยได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันหลายอลังการงานสร้างอีหลีได้พี่น้องหมูเจ้าว่าบ่พุ่นน่ะอุ๊ยเต็มขอนอยู่เฮ้ยโหดโพ เจ้าซอยเอาเลย ไม้เฮาก็มีอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เต็มขอนอีหลีซาบลาบอยู่ โหดแล้ว โหดอีหลี เงินหมื่นเด้อ เงินหมื่นเด้อ ไม่ก็นักเติบอยู่เด้อพี่น้องลงทางไก่ก่อน โอ้ยมันสูงสินะ แห้ง อยาก ไม่ก็เย็นคักเลย มันหักอยู่มันสิแทงขาตะของ ไม่แบบเย็นได้เด้อพี่น้องเด้อ ไม่หล่นตุกเลย ปาด ยินเสียงหล่นบ่ พี่น้องเอ้ย พักโยกก่อน เย็นมือไม่ไม่มันแข็งเย็นมือขนาดเบิ้ง ขอโทษขออภัยในภาพเด้อพี่น้องมันมันได้ซ้ำนี่ล่ะ อุ้ยหมูเจ้าเบิ้ง ปาด เห็ดนางรมยักษ์ หอมขนาดเลยหอมเอาตังวันนี้ละยังบ้านเดี๋ยวแล้วเด้อพี่น้องสูงๆจะสิเอาได้บ่เอาได้แต่ว่าเอาหม่องที่มันเอาได้เนาะ มือก็เย็นขนาดเลย เดี๋ยวเด้อ เอาหม่องที่มัน ต่ำๆ ไม่ก็เย็นขนาดเลย ไม่แบบเย็นสุดๆเลยพี่น้อง ไม่แบบเย็นแข็งเลยอ่ะ ต่ำๆก่อน ยอด ยอดโอ้ยต้นนั่งนั่งนั่งโอ้ยไม่หักซ้ำ เย็นเย็นมือขนาดเลย น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อเด้อ เอาให้ได้นั่นแหละเอาให้ได้เบิดนั่นแหละ อย่าหักเด้อ ไม่อย่าหักเด้อ ไม่แบบเย็นไหมเย็นมือขนาดเลย อยากเติบอยู่ด้วยนี่ เด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย แต่สิบอกว่ามือแข็งพ่อพี่น้องปาดเดี๋ยวพักยกกันเด้อ เฮ้ยพักยกกันเดี๋ยวพาเก็บก่อนเทิงๆจะสิเอาได้บ่ได้เด้อโอ้ยแบบว่ามือแข็งมือแดงบ่เลยเบิ่งมือมาดาม ไม่มันมันเย็นนะแม่พี่น้องมันแข็ง เดี๋ยว ขอยบ่ทันยอมแพ้ดอกให้ข่อย ให้ข่อยใจเย็นก่อนให้ข่อยเศร้าเมื่อยก่อนไปพาไปเก็บเห็ดเข่ากระตาก่อน สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาเจ้าเบิ่งจ้ะ กอบักใหญ่หนึ่ง โหดแล้วนี่ มันก็เย็นเนาะมันเป็นน้ำแข็งอ่ะมันก็เลย ต่อยยากแบบว่าไม่ ไม่แข็งเลยไหมพี่น้องจ๋า เฮ้ย ยากแก่การเอาขนาดเลย นี่ ป๊าด เสียไปแจกหมู่แจกพวก อันดับแรกสิถามขายก่อน ถ้าบ่มีคนซื้อก็สิได้แจกเด้อเพราะว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาดามนะเห็ดหล่น เห็ดหล่นตู้แล้วเห็ดผึ่งหวาน เก็บเห็ดผึ่งหวานไว้ในตู้ เห็ดดำที่เก็บมาว่าสิตากกับพันแต่ตากซ้ำเพราะว่า มันไอ อากาศบ่เป็นใจแหม อากาศมันติดลบมันหนาวสวยงามขนาดเลยจ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่นะมีแต่ดอกงามๆเนาะ เดี๋ยวพาวนเก็บไปเรื่อยๆ ต้องค่อยๆเก็บเนาะจ้ะเนาะ มึงติล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดความงามอีหลีกันยังวะ ซ้ำนี่ก็สิหล่นกับตาแล้ว เพื่อนเวียดนามมักได้นี่ <laughs> บ่ว่าเพื่อนเวียดนามบ่ว่าเพื่อน คนไทยล่ะ มากเบิดนั่นล่ะ ไปแบ่งกันกินเนาะ มาดามกินไม่หมดหรอกค่ะ เก็บ ไปหลายๆ พอพี่น้องว่าโอ้ยขนมาเมืองไทยมาฝากไงเด้ออยากเอาไปฝากทุกคนค่ะพี่น้องแต่ว่า พอพี่น้องต้องเข้าใจนะว่า กระเป๋าน้ำหนักไม่ได้เยอะนะคะ เนาะ อยากเอาไปฝากทุกคนนั่นแหละพอเป็นพี่น้องบางคนมาโอ้ยเบิ่งมาหลายปีแล้วตั้งแต่คนติดตามเป็นหมื่นเป็นพันตอนนี้คนติดตามสองแสนก็เข้าใจอยู่ด้วยจ้ะ แล้วก็ แพทย์บ่สามารถสิให้ด้วยทั่วถึงอีหลีแพทย์ต้องขอโทษขออภัยอีหลีก็ต้องเข้าใจแพทย์ด้วยนะคะเพราะว่า แฟนคลับก็ หลากหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็ให้บ่ทั่วถึงนั่นแหละ แพทย์ถึงบอกไงว่าให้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 พยายามติดตามแพทย์ไปเวลาแพทย์สิกลับบ้านแพทย์ก็สิเบิ่ง รายชื่อที่ส่งเข้ามาแพทย์ส่งตามรายชื่อขนาดรายชื่อที่ส่งมายังให้บ่เบิดเลยยังให้ตามรายชื่อบ่เบิดเพราะว่าบ่สามารถสิให้ได้เบิดทุกคนมันหลายเนาะ แฟนคลับมาดามก็บ่แม่นน้อยๆนะแต่อยากให้กินทุกคนนะจ๊ะพ่อพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็ขอบคุณคือเก่าเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจให้มาดามเห็นเสมอมาเนาะก็ เว้าให้เข้าใจเนาะ ไม่ใช่ว่าไม่ห่วงความรู้สึกไม่ได้ห่วงบ่ได้ฮักทุกคนน่ะล่ะจ้ะพี่น้องอยากให้ได้กินทุกคนเนาะ แพทย์ถึงบอกไงว่าคนที่ได้กินแล้วก็ ก็บ่อยากให้ส่งรายชื่อมาอีกอยากให้ปล่อยเปิดโอกาสให้คนอื่นที่เพิ่นพันได้กินแพทย์ก็ตั้งแต่แพทย์จำบ่ได้พ่อแม่พี่น้องบัดนี้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับลางคนครอบครัวหนึ่ง ส่งมาสามสี่รายชื่อแต่ว่าคนละชื่อแต่นามสกุลเดียวกันหาเรื่องเทือก็มีแพทย์ก็งงได้บัดเอ้าจังไดแต่ว่าลางเทือเฮาก็สับสนเนาะ ปล่อยโอกาสให้คนอื่นได้กินน้ำจ้ะ โอ้ยโอ้ยสุดยอดอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยมันสุดยอดอลังการงานสร้างมากเนาะบ่ทันได้เบิดเด้อนี่แต่ตอนนี้มือมาดามนี่แข็งแล้วมือแข็งเลื่อนกระตาแล้วขนาดพันได้เบิดทั้งเทิงสูงสูงสุดน่ะสิเอาสิพยายามเอาให้ได้สิเอาได้บ่เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องแฟนแพทย์แพทย์บ่อยากให้เล่ามานำเรานั่งถ่าอยู่ในรถให้เราเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงชาร์จแบตไว้ให้แพท เพราะว่าเครื่องมันแบตเบิดนี่ก็จะสิเบิดยามใดนี่จะสิโอ้ยยางบ่ทันได้ทั่วป่าอยู่เฮ็ดบ่ทันได้ทั่วอยู่จั่งใดจังสิว่าเนาะฟินแห้ง <laughs> สุดยอดความฟินเออสุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งบ่ทันได้ไปฮอดไสเลยเนี่ยเบิ่งล้นกระตาแล้วเฮ็ดนั่นสุดยอดบ่ล่ะหมู่เจ้าว่าเดี๋ยวหาลายเอาให้เบิดเนาะจ้ะเนาะมาลุยต่อพ่อแม่พี่น้องต่อกันเลยจ้ะ <laughs> เฮ็ดจังได๋ข่อยสิเอาได้เบิดเอาบ่เบิดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องจ้ะไม้ก็เซาแข็งได้แล้วมือน่ะข่อยจะดึงเบิดแล้วเต้าหู้เบาเหลืออีกน้อยเดียวบ่ได้เหลือหลายดอกมันเบิดนี่ล่ะอืมอืมเทิงๆนี่ติเอายืนทั้งขอนนี่ได้บ่เดี๋ยวเด้อยืนทั้งขอนเงินตกแล้วข้างหลังเดี๋ยวสิลองยืนทั้งขอนนี่เบิ่งดิพี่น้องบ่ได้ดอกบ่เอาดอกบ่ได้เด้ตกลงไปนี่มันบ่คุ้มเด้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยมันสูงเกินสูงเกินเอื้อมบ่เอาดอกเอาซ้ำนี่ล่ะบ่คุ้ม <laughs> ตกลงมาไม่คุ้มนะยืนมันนี่ยืนนี่ก็ได้มันนี่มึนนี่ยืนนี่มึนค่ะ เสียดายอยู่แต่ว่ากะ มันบ่คุ้มเนาะทั้งมันมือนำสิไปยืนใหม่ก็หนักใหม่ต่อยก็หนักหนัก แนวต่อยก็เคยมีอยู่มันหักไปแล้วจ้ะ แบบเบาๆสิได้เฮ็ดใหม่อยู่ พังไปแล้วอันแนวต่อยมาดามนะเสียดายมากเลย โอ้ยซ้ำนี่ข่อยก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วอันนี้แต่แต่ขาตัวนี้ ดอกล้นถิ่มเบิดแล้ว โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะมีความสุขในการรับชมคลิปวิดีโอค่ะตกบกพร่องประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ ให้อภัยคือเก่านะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าหักแพงกันคือเก่านะเพิ่น บอกเองเออเองนะจ๊ะ นี่งาม ปะอุ้ยเลิศ อลังการงานสร้าง โอ้ยหมานสุดยอดเลยจ้า ไปเจอกันคลิปหน้าจ้ะ ปลาหลุนน้ำกันเด้อสิพ่อเฮ็ดอีกบ่ยังหาพันเดี๋ยวเบิดเด้อนี่สิไปต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM นะคะแล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจด้วยจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้ะ รักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจ้าหมานหมานสุดยอดความหมานเลย